สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีอ่า เอฟ ซี เซลบิ๊กทุกคนนะครับผมนะครับวันนี้ครับเซลบิ๊กจะพามาเบิ่งนะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ครับ สี่สิบ แรงม้านะครับผม นะครับเป็นน้องใหม่ล่าสุดครับ แต่ว่ายอดขายนี่ตอนนี้ โอ้ถือว่าทะลุเป้าครับรถนี่แทบจะบ่พอขายเลยล่ะนะครับผมณตอนนี้นะครับ ซึ่งราคานะครับเขาก็บ่ได้โดดแห้งสูงจนเกินไป แต่ว่าสเปคทุกอย่างครับเหมือนกันกับห้าสิบแรงนะครับ หรือว่าสี่สิบห้าแรงนะครับ ต่างกันที่ราคาครับโตรถซ้ำกันครับ ต่างกันที่ราคาครับ แล้วก็ในเรื่องของเทอร์โบนะครับ อ่า ซึ่ง สี่สิบ แรงเราเนี่ยจะบ่มีเทอร์โบนะครับ เป็นรถสามสูบเครื่อง สองพันเก้าร้อยซีซีครับ บ่มีเทอร์โบนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ แรงม้าครับ แรงบิดนะครับผม อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตรนะครับผม โอ้ ถือว่า ได้หลายเลยแหละครับผม แต่ว่าสเปคโดยรวมทุกอย่างเหมือนกันก็ห้าสิบนะครับ ใบมีดครับผม นะครับ ใบมีดผานนะครับโรตารี่นะครับ ใส่ตัวเดียวกันนะครับ อ่า ซึ่งเอาง่ายๆครับ ผมบ่รู้จะอธิบายจังไหนเนาะ เอาเป็นว่ามันตัวเดียวกันเลยนะครับ ความใหญ่ความหยังขั้นนงขั้นนานะครับ เป็นของห้าสิบแรงมาเลยนะครับบางโคนล้อยางยังคือกันเบิด นะครับ อ่าคันนี้ครับเป็นหน้ากากสีเหลืองเพราะว่าหยังครับ ลูกค้าต้องการสีเหลืองนะครับ อ่า เซวิกก็เพิ่งมาฮอดครับเพิ่งไปหาลูกค้ามาพอดีก็สร้างมันก็ประกอบไว้นะครับ ก็เลยอยากมารีวิวนะครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับผม อ่าคันนี้ก็รอเตรียมส่งมอบครับ แต่ว่าบ่ได้แต่งหยังนะครับนี่คันนี้ใส่แต่ไอ้ใบมีด ไปก่อนนะครับผมนะครับ ผ้าเซวิกก็บ่ได้ผูกนะครับด้ามต่อก็ใส่ไว้แล้วนะครับพัดลมนะครับเรียบร้อยนะครับ อ่าสี่สิบแรงนะครับผมจะมีความพิเศษนะครับกว่ารุ่นอื่นก็คือตรงที่ว่ามีเวทล้อมาให้นะครับ เวทล้อนะครับข้างละห้าสิบกิโลครับ อ่า สองข้างก็ร้อยโลพอดีนะครับ ชุดหลังครับ ชุดหลังเนี่ยก็ตัวเดียวกันก็ห้าสิบนะครับ ชุดลาก นะครับ ระบบยกหางต่างๆนะครับเคลื่อนก็ห้าสิบหมดเลยนะครับ คือกันหมดเลย นี่ นะครับ น้ำหนักยกที่ปลายแขนอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยกิโลกรัมนะครับหรือว่าตันหกนั่นเอง เซบีก็เพิ่งมาจากหาลูกค้าครับก็พอดีเพิ่นประกอบรถไว้นะครับ ประกอบไว้หลายคันอยู่เด้ครับ อ่าเดี๋ยวเอารีวิวคันนี้ก่อนนะครับมื้อหน้าเดี๋ยวไปเบิ่งอีกคันหนึ่ง นะครับ ส่วนการแต่งนะครับ ผมก็เฮารอเบิ่งมื้อส่งรถได้เลยนะครับ ผมว่าเซวิกแต่งให้แนวใดเนี่ยนะครับผม นะครับ แต่ว่าเดิมๆก็สิประมาณนี้แหละนะครับ สี่สิบแรงครับ คันนี้รอส่งมอบครับผมนะครับสำหรับสี่สิบแรงนะครับ ดาวอยู่ที่ไรนะครับ หลายคนสงสัยนะครับเซวิกก็เลยจะมาแจ้งครับในเรื่องของการดาวนะครับ และก็การผ่อนนะครับอ่าสำหรับการดาวครับรุ่นสี่สิบแรงอุปกรณ์ครบชุดนะครับครบชุดมีหยังแน่ครับมีใบมีดด้านหน้านะครับ มีผานพ่วนนะครับแล้วก็โรตารี่นะครับผมใส่เงินรับรถอยู่จักบาทนะครับหลายคนสงสัยนะครับ อ่า นะครับสี่สิบแรง อุปกรณ์สามชิ้นครับใส่เงินรับรถอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับเซลบิ๊กครับผมตั้งดาวนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับอ่าซอยดาวให้ลูกค้า ห้าหมื่น ครับผมนะครับซอยเต็มที่เลย ห้าหมื่น นะครับ ลูกค้าครับผมจ่ายมือรับรถครับผม หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับอ่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ อัตราการดาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยครับว่าสิเอา อ่าห้าปีหรือหกปีนะครับผมถ้าห้าปีครับดาวแสนสามอุปกรณ์ครบชุดนะครับค่างวดห้าปีจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน อ่ะตัวที่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับห้าปีส่วนหกปีครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับหกปี นะครับสำหรับหกปีเนาะ อ่า สำหรับหลังคาครับเซลบีเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นหลังคาใหญ่ครับพี่น้องนะครับบ่ต้องสงสัยนะครับว่าเป็นรุ่นใหม่บ่นะครับเป็นรุ่นเก่าๆนี่แหละนะครับเป็นรุ่นเก่านี่แหละแต่ว่าเซลบีเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ครับเพราะว่าหลังคาเดิมมันน้อย นะครับเซลบีก็เลยใส่ให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับเพราะว่าเวลาขับมันก็สะดวกสบายขึ้นนะครับจังสิบ่ฮ้อนแดด นะครับคันนี้ก็รอส่งมอบครับ อ่ารอส่งมอบอยู่นี่ก็อีก สี่ห้า คันละครับของเซลบิกนะครับ ตามต่อไปมีครับเซลบิกใส่ให้นะครับผมนะครับซื้อเซน้ำเซลบิกนี่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับผม อ่าพัดลมตีหลังคาครับ พัดลมตีหลังคากะ ใส่ให้เรียบร้อยครับผมใส่งานได้จริงนะครับผมนี่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเซลบิกจะเปิดไฟให้เบิ่ง นี่นะครับเป็นยังครับคือต้องมารีวิวช่วงค่ำๆนี้จะหน่อยหนึ่งครับเวลาเราเปิดไฟครับมันจังสีงามครับเพราะยังถ้าเราเปิดเนี่ยก็เว้นมันสิบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยชัดเจนนะครับเห็นบ่ ไฟรีนะครับ ไฟรีเซลบิกใส่ให้เป็นสีฟ้าครับ นี่แต่งให้งามไปเลยเวลาเปิดยามคืนมันจังสีงามครับ เดี๋ยวเปิดไฟสปอตไลท์ให้เบิ่ง ครับไฟสปอตไลท์สองดวงครับเซลบิกแถมไปเลยนะครับเป็นไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับ ไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับเพื่อเฮาเฮ็ดงานยามคืนมันก็ การมองยามคืนมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับผมเฮ็ดงานได้สะดวกสบาย มากขึ้นนะครับเป็นสวิตช์แยกต่างหากครับเวลา อ่า เปิดไฟหน้าตัวนี้ก็ต่างหากนะครับเฮ็ดสวิตช์แยกกันต่างหากนะครับ บางทีบ่อยากเปิดไฟหน้าเฮาก็เปิดแต่ไฟสปอตไลท์ก็ได้นะครับ หน้ากากครับผมผู้ใส่หน้ากากหน้าสายอยู่จะรู้ดีครับ เวลาเฮาเปิดขึ้นมันสิมาหาด้านข้างบ่นะครับแต่ว่าต้องห้องแหวนครับพี่น้องแบบนี้แบบเซลบิเคตนะครับ นี่ห้องแหวนนะครับ เอาจระบีมาทาพร้อมนะครับ เวลายกขึ้นมาครับยกขึ้นมาปุ๊บมันจะขึ้นมาชิ้นเดียวเลยนะครับมันจะบ่โยกเยกได้นะครับผม อ่าเซลบิกแต่งให้เลยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟครับที่นี่ อ่านะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นครับผมนะครับเซลบิ๊กครับผมนะครับ อ่ามีโปรโมชั่นให้เลือกนะครับสองอย่างก็คือเป็นฟรีไม่มีด้านหน้านะครับผมนะครับหรือว่าจะเอาไปเงินซอยดาวก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำเซลบิ๊กผมว่าเอาเงินซอยดาวดีกว่าครับผม นะครับเงินซอยดาวดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่ครับจากสมมุติว่าเราเคยรับรถนะครับอยู่ที่แสนสามนะครับถ้าเราเอาเป็นแถมอุปกรณ์จังซี่ นะครับ แถมอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งสินะครับแต่ว่ามือรับรถเราสิได้จ่ายเต็มขึ้นนะครับจากแสนสามมันก็จะอยู่ประมาณแสนหกนะครับนี่มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกเลยเพราะว่าอย่างที่เขาเอามาเป็นแทนตัวนี้แทนนะครับแทนไอ้ เงินซอยดาวนะครับเป็นชุดแต่ว่าค่างวดมันจะถูกลงนะครับประมาณหมื่นกว่าบาท นะครับต่อปีนะครับหมื่นกว่าบาทต่อปี นะครับก็เอาก็แล้วแต่ผู้มักครับผมนะครับ แต่ว่าค่างวดต่างกัน นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอัตราการดาวนะครับ สำหรับของแถมกะรอเบิ่งนะครับมือเซลบิ๊กส่งรถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเซลบิ๊กบอกไปเดี๋ยวก็สิว่าบอกปากเปล่านะครับผมทาเบิ่งเฮามือส่งรถนะครับมันสิมีหยังแน่นะครับผมเซลบิ๊กแถมให้นะครับซื้อน้ำรถน้ำเซลบิ๊กนะครับบ่มีผิดหวังแน่นอนนะครับออปชั่นจัดเต็มนะครับความสะดวกสบายนี่มาให้เต็มร้อยแน่นอนนะครับผม นะครับกล้องบ่ชัดเจนกะกราบขออภัยนะครับผมนะครับเพราะว่ามันกะสลัวสลัวเนาะแต่หน่อยนึง นี่นะครับ อุปกรณ์คันนี้อุปกรณ์ครบชุดครับ อุปกรณ์สามชิ้น นะครับ แต่ว่าคันนี้เพิ่นดาวอยู่ประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะครับ บ่ต้องมีคนค้ำนะครับผม ก็สำหรับนะครับ บางคนนะครับผมสงสัยว่า ดาวสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เงินรับรถจักบาทนะครับผม นะครับ อ่าสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าอุปกรณ์สองชิ้นก็รับรถอยู่ที่นะครับผม อ่า ประมาณสองแสนครับสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับสำหรับอุปกรณ์สองชิ้น อ่าสามชิ้นนะครับผมสามชิ้นนะครับ ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าไอ้ขั้นหนึ่งนี่เซลบิ๊กยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือกันไอ้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือกันบ่ใช่ของคำแต่ว่าคุณพ่อมันเอาเป็นแถมอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ มันก็สิเหลือแต่ตัวรถกับไอ้ ผานเนาะ อ่านะครับก็เพิ่นก็รับรถอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าถ้าสามชิ้นก็จะอยู่ อ่า สองแสน ประมาณสองแสนไอ้ สามหมื่นนี่แหละประมาณนี้ครับผมสองแสนสามหมื่นนี่แหละ หรือหาหมื่นนี่แหละเซลบิ๊กก็จำบ่ได้นะครับผมทีนี้บ่ฮู้กะอย่าว่ากันนะครับผมกราบขอไว้นำหลายๆนะครับอันนี้ก็จำบ่ได้ครับ อ่าสำหรับดาวเริ่มต้นอยู่ที่แสนสามหมื่นบาทนะครับผม นะครับอุปกรณ์ครบชุดนะครับ อัตราการดาวอยู่ที่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมประมาณนี้สำหรับดอกเบี้ยครับผมต่อปีอยู่ที่ปีละ อ่าแปดบาทห้าสิบนะครับผมแปดบาทห้าสิบ นะครับ สำหรับอัตราการอ่าดอกเบี้ยนะครับคนค้ำนะครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องมีคนค้ำเด้อ นะครับสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปต้องจังจะบ่มีคนค้ำนะครับแต่ว่า อ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยใส่คนค้ำคนหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่หารถอยู่นะครับก็ด่วนๆนะครับเด้อนะครับเพราะว่าอย่างที่ครับ หลังจากนี้ครับผมรถสี่สิบแล้วรถบ่พอขายครับพี่น้องรถเบิร์ดครับ พุ่นแล้วครับรถจะมาอีกรอบนึงก็จะน่าจะเป็นเอ่อ ปลายเดือนมกรานะครับ มกราหรือว่ากุมภานี่แหละนะครับ ประมาณนั้น นะครับผู้ใดที่กำลังจะอันนี้อยู่กับฟ้าวๆมาเอาเด้อครับเด้อ <laughs> นะครับรถสิเบิดแล้วนะครับผมนะครับเหลือบ่กี่คันตอนนี้รถบ่พอขายกันครับตอนนี้ นะครับเซลบิ๊กผู้เดียวกับหาหกคันละนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังรอส่งมอบอยู่ นะครับ ก็ประมาณนั้นครับผมหลังคาเซลบิ๊กเปลี่ยนให้ใหม่เด้อ นะครับโดยที่บ่ต้องอ่าออกเงินจักบาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับแต่ว่าต่อไปนะครับ ลูกค้าอาจจะได้ซื้อใส่เองนะครับเพราะว่าเซลบิ๊กอาจจะเท่าเซาแถมแล้วนะครับตามโปรโมชั่นตามเงื่อนไขนั่นแหละนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับเซบิกอยากให้ลูกค้าเซบิกนะครับได้ทุกคนนะครับ อ่าปฏิวัติเซบิกให้ผู้นั้นจังซั่นจังซี่นะครับบ่แม่นครับผมก็ต้องตามเงื่อนไขทางบริษัทเพิ่นนะครับผมแหกกฎบ่ได้เนาะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนำแน่นะครับสำหรับเซบิกนี่ ออปชั่นนะครับของแถมนะครับพวกอ่าด้ามตัวพัดลมสีเซบิกบ่ให้ขาดครับใส่ให้ทุกคันนะครับผมเนาะ อ่าถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนำนะครับผมผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง บิ๊ก เทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ไว้นำแน่นะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปด นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรเฮาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหลายคนครับว่าอ่าเซบิกครับอ่า ซื้อนะครับ เฟสบุ๊ค นะครับเซบิกชื่อหยังเซบิก อ่ากสิบอกนะครับผมซื้อ เฟสบุ๊ค เซบิกอะ ซื้อเหมือนกันกับ YouTube นี่แหละนะครับ Big Tractor จอห์นเดียร์คือกันนะครับผม แอดเข้ามาเป็นเพื่อนนะครับผมนะครับ อ่ามาเบิงเซบิก อ่าส่งมอบรถอันนั้นอันนี้นะครับผมทักเข้ามาพูดคุยเรียนนำกันได้ครับผมนะครับสำหรับแอดไลน์ก็ตามเบอร์โทรนะครับผมนะครับประมาณนั้นเนาะ นะครับสำหรับเซบิก นะครับบ่มีอย่างไรครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่ออย่างที่ครับ อยากมาถ่าย เอฟ ซี ได้เบิ่งครับเพราะว่า <laughs> มันจิขาดหายไปหลายมือครับผมเป็นฮอด เอฟ ซี ครับ อ่านะครับผมผู้ใดที่เข้ามาลืมมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับช่อง บิ๊ก แทรกเตอร์ จอห์นไว้นำแน่นะครับสำหรับท่านไหนที่บ่ติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำแน่นะครับผมผู้ใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับเนาะ นะครับคลิปนี้ครับท้ายรถจอดนะครับคลิปหน้าอาจจะพาไปเบิ่งการทำงานของรถแทรกเตอร์นะครับอ่าเดี๋ยวท้ายทุกอย่างครับ ผู้ใดอยากให้รีวิวหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมนะครับตัวใดที่เฮ็ดได้นะครับตัวใดเฮ็ดบ่ได้ก็ก็สิบ่ได้รีวิวนะครับผมเพราะว่าหยังที่ครับอยากให้ไปถ่ายรูปอื่นจังซี่รถก็บ่มีถ่ายจังซี่นะครับเนาะ นะครับเอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเซบิกต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ